เจ้าของร้านเพชร ร่ำไห้กลางไลฟ์หลังบิ๊กเอ็มถูกปลดวอนให้โอกาสน้องด้วย สวัสดีค่ะ sis ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรง หลังเพชรพันปี เจ้าของร้านเพชรชื่อดัง ที่เป็นคนแบ่งลอตเตอรี่ให้บิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์จนกลายเป็นประเด็นดราม่าทั้งหมด มาสู่พระเอกดังกล่าว ปล่อยโฮกลางไลฟ์สด พร้อมระบุว่ากราบขอร้องผู้ใหญ่ทางช่อง 7น้องบิ๊กเอ็มเป็นเด็กดี ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ หนูชั่ว หนูเลวเอง วอนให้โอกาสน้องได้ไหมคะ ได้โปรดค่ะ จากกรณีที่ทางช่อง 7 HD ขอแจ้งยุติสัญญาบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์บุตรพรหมจากการเป็นนักแสดงในสังกัด ระบุว่าการยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตติฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มาติดตามดราม่ากันต่อยาวๆนะคะ sis ที่ข่าวแซ่บคนดัง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ